สวัสดีครับ ผม papangkorn Rojanathavorn ครับ รหัสนักศึกษา 1670903838 ครับผม ผมก็จะมาหาค่าของกระแสแต่ละตัวด้วยวิธีของ Node Voltage Analysis กันนะครับผม โดยอย่างแรกเลยเนี่ย เราจะมาดู node กันว่ามีกี่ตัวบ้าง ซึ่งตอนนี้ node มีเป็น node A และ node B นะครับผม แล้วก็มีแบ่งเป็น node วิ่งที่วิ่งเป็น A B C แล้วก็ D E F ตามลำดับครับผม เราเริ่มจาก node แรกคือ node A กันดีกว่าครับผม ซึ่ง node A เนี่ย วิ่งมาเจอแหล่งจ่าย วิ่งทีมา แล้วก็ node C เป็น ground นะครับผม node C เนี่ยมันคือตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับผม แล้วก็มาเริ่มเขียนสมการกันเลย ก็สมการผมก็จะเขียนได้เป็น node A VA ลบ V 1 0 R 1บวก VA R ลบ VC หารด้วย R 2นะครับ หลังจากนั้นก็บวกด้วย VA ลบ VB ส่วนด้วย R 3เท่ากับ 0 โอ้ลายมือ นี่หรอครับนิดหน่อย ครับผม เราก็จะได้เป็น VA เรายังไม่มี RVR ลบ 7.5 ส่วน 4 บวก VA ลบ VC ส่วน VC นะครับ เราจะแทนมันเป็น 0 เพราะว่าตัวนี้มันตัวกลางแล้วผมมันไม่มีค่าก็แทนเป็น 0 ได้เลย ครับผม R บวกด้วย VA ลบ VB ส่วน 2 เท่ากับ 0 ครับผม จากนั้นเราก็เอา 4 คูณ ทั้งหมด นะครับ เราจะเอาได้เท่ากับ R 4คูณ VA ลบ 7.5 หารด้วย 4 บวกด้วย 4 คูณกับ VA หาร 4 บวกกับ 4 คูณด้วย VA ลบกับ VB ส่วนด้วย 2 นะครับผมเท่ากับ 0 แล้วก็คิดเลขกันนะครับผม คิดเลขแล้วเห็นสมการก็นิดนิดหน่อยใหม่ๆนะครับผมเป็น จากที่หามาแล้วนะครับผม ก็จะได้เท่ากับ VA ลบ 7.5 บวก VA บวก 2 VA ลบกับ 2 VB ครับผมเท่ากับ 0 แล้วก็คิดเลขก็ได้เท่ากับ 4 VA ลบ 2 VB เท่ากับ 7.5 นะผม เราจะติดตัวนี้แบบเป็นสมการที่ 1 นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาหาตัวส่วนของโหนด B กันนะครับผม ซึ่ง โหนด B เนี่ย เราต้องดูก่อนนะว่าโหนด B มัน มีตัวอะไรบ้าง โดยโหนด B เนี่ย มันจะวิ่งไปทาง A นะผม มันก็จะได้เท่ากับ VB ลบ VA จากนั้นก็บวกกับ VB ลบ VC เราจะเขียนสมการได้เป็นอย่างนี้นะครับผม VB ลบ VA ส่วนด้วย R3 บวกด้วย VB ลบ VC ส่วนด้วย R4 บวกด้วย VB ลบกับ ตัวแหล่งจ่ายตัวที่ 2 เท่ากับ 0 นะครับผม แล้วก็มาหา ค่ามาแทนกันเลยนะครับผม โดย VB กับ VA VB กับ VA เรา จะติดไว้นะครับ ส่วน R3 เมื่อกี้ก็เห็นค่าเป็น 2 นะครับผม ตัวนี้ครับผม โดย VB ตัวส่วน VC มีค่าเป็น 0 ไม่ต้องใส่นะครับผม ส่วนด้วย R4 R4 มีค่าเป็น 4 นะครับผม บวกด้วย VB ลบ มีค่าเท่ากับ VB มีแหล่งจ่ายตัวที่ 2 มี 10 ครับ เท่ากับ ต่อไปเป็น R5 เท่ากับผมใส่เขียนสมการตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น R5 นะ อันนี้เท่ากับ 4 แล้วก็ทำให้เป็นการหาอย่างง่ายคือการนำเอา 4 คูณทั้งสมการนะผม ทั้งสมการ ตอนนี้ก็จะเท่ากับ 4 คูณ VB ลบ VA หารด้วย 2 4 คูณ VB ส่วน 4 บวกด้วย 4 คูณ VB ลบ 10 ส่วน 4 เท่ากับ 0 แล้วก็คิดเลขกันเลยนะครับ ก็ ตัดใดได้ก็ตัดไปหมดๆครับผม ก็เหลือนี้เหลือ 2 เป็น 2 VB ลบ 2 VA แล้วก็ตัด ตัด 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 เหลือเป็น ลืมเขียนบวกตรงนี้นะครับ บวก VB บวกด้วย VB ลบ 10 เท่ากับ 0 อันนี้เราก็จะรวมกันสมการใหม่นะผม ก็จะได้เท่ากับ 4VB ลบ 2VA เท่ากับ 10 ตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่ 2 กันนะครับผม ครับผม เราหลังจากนั้นเราก็จะมาหา determinant กันนะครับ ก็ determinant ตัวนี้ก็จะเป็น สมการแรกเนี่ยคือ 4 2 โดยสมการที่ 2 ก็จะเป็นลบ2กับ4ทำไมถึงเป็น 4 2 ลบ2กับ4นะครับผม ก็ คือสมการที่1อ่ะ เราดูตัวแรกตัวนี้นะผม ก็จะมีเป็น ตัวของ VA เนี่ยมันคือ 4 นะครับผม ส่วน VB เนี่ยมันคือลบ2 4ตัวของ A ก็ใส่ตัวนี้ VB ก็ใส่ตัวนี้ ส่วนตัวข้างล่างของสมการที่2ก็เป็นมาใส่ตรง determinant ข้างล่างครับผม เป็นลบ2ตัวนี้กับ 4 ตัวนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ค่าไอตัวของค่าของเท่ากับ VA VB ไปครับผม ตัวนี้ VA VB เท่ากับ 7.5 10 7.5 กับ 10 ก็มาจากไอ ตัว ที่เขาเรียกว่าตัวแหล่งจ่ายนี้นะครับผม ทั้งสองตัวก็ 7.5 ตัวนี้มาตรงนี้ แล้วก็ 10 ก็มาตรงนี้ครับผม ตามลำดับ จากนั้นนะครับผม เราก็ เริ่มหา ค่าครับผมเราต้องใช้สูตรส่วนตัวนี้ครับผม สูตรก็คือ a คูณ n เท่ากับ b a จึงเท่ากับ 4 ลบ 2 2 4 n ก็เท่ากับ b a v b b เท่ากับ 7.5 10 จาก สูตร 1คูณ a ลบ 1 b เราจะหา det a เท่ากับ ก็คือ 4 คูณ 4 ลบ 2 ลบ 2 เท่ากับ 16 ลบ 4 เท่ากับ 12 ก็หาค่า det ปกตินะครับผมแล้วนี่คือค่า det ของ ตัวเดิมเรานะครับผม จากนั้นเราก็หาจากสูตรกันผม หา R หารเท่ากับ a ลบ 1 b เท่ากับ1ส่วน12 4คูณ 7.5 2คูณ 7.5 20 บวกด้วย 4คูณ 10 พอเราใช้เครื่องคิดเลขหากันแล้วเนี่ยครับผม คำตอบก็จะได้เท่ากับ 30 15 บวก 20 40 นะครับผม R 50 55 แล้วเราก็เอา1ส่วน12ไปให้ไอ้นี่นะครับผมเอาไปเข้าไปใน50กับ55ผมเป็น15ส่วน6แล้วก็25ส่วน12เราก็ จะมาแปลงค่ากันนะครับผม ก็จาก15ส่วน6เนี่ยก็จะได้ประมาณ 4.17 V แล้วก็25ส่วน12เนี่ย เราจะได้ค่าประมาณ 4.58 V นะครับ ตัวนี้คือค่าของ VA VB นะครับ VA ก็คือตัวนี้ VB ก็คือตัวนี้ นะครับ จากนั้นเราจะมาหาค่าของ IR กันเลย IR 1เท่ากับ VA ลบ 7.5 ส่วนด้วย4พอเราแทนค่าเราได้เท่ากับ R 4.17 ลบ 7.5 ส่วนด้วย4คำตอบอันนี้ก็คือเท่ากับลบ 0.83 ของ IR 1 นะครับผม แอมแปร์ เราหา IR 2เลยครับ IR 2ก็หาคล้ายๆกันเลยครับ โดย IR 2เนี่ยก็จะใช้เป็น IR 2ก็จะได้เท่ากับ VA ลบ 0ส่วนด้วย R 2โดย VA เราเนี่ยก็จะเท่ากับ 4.17 ส่วนด้วย R 2 R 2คือ 4 นะครับผม พอเราใส่เครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย ค่าประมาณของมันก็คือ 1.07 แอมแปร์นะครับ จากนั้นเราจะมาหาค่า IR 3กัน IR 3 VA ลบ VB หารด้วย R3 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ VA ลบ VB หารด้วย 3 โดย VA ที่เรา VA ลบ VB โดย VA เนี่ยจะเท่ากับ 4.17 ลบกับ 4.58 ส่วนด้วย R3 ผม R3 ก็คือ 2 นะครับผม คำตอบก็ได้เท่ากับลบ 0.21 A เราจะมาหา IR4 กันนะครับผม IR4 เท่ากับ VB ลบ VC แล้วหารด้วย R4 นะครับผม ซึ่ง IR4 เนี่ยเท่ากับ VB ลบ VC ส่วนด้วย R4 ค่าเท่ากับ 4.58 ส่วน 4 พอเราหาแล้วคำตอบจะได้มา 1.18 A ครับผม IR5 เนี่ย ก็ IR5 เนี่ยเราก็เท่ากับ VB ลบ V2 ส่วน R5 เท่ากับ 4.58 ลบ 10 ส่วนด้วย 4 พอหาค่าได้เท่ากับลบ 1.36 A อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับการหาไอ Voltage Analysis นะครับผม ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ